สวัสดีค่ะ คลิปที่2นะคะ ช่องคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6นะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้คุณยาย F เข้ามานะคะ ค่าส่งเหมา70 บาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์นะคะ ส่งวันพุธที่14นะคะ สิงหา มีแต่ระบบโอนนะคะ ขอคนที่รอน้องได้นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นที่1นะคะ ต้นที่1เทพสายลุงหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง 5.7 มั้งคะเนี่ย เทพสายลุง ต้นนี้150 บาทนะคะ ค่าส่งน้ำหนักเยอะ แล้วก็ เรนูนครนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่150 บาท แล้วก็เรนูนครต้นที่2นะคะ150 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะ แล้วก็ต้นนี้น่าสวยมากนะคะ แผ่นดินทองนะคะนี่ น่าสวยมาก ต้นนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ อยู่ในกระถาง6หลอดใหม่น้องก็มาแล้วนะคะ ต้นนี้200 บาทนะคะ น่าสวยมาก แล้วก็ต้นนี้ลูกไม้นะคะ ต้นนี้น้องเป็นลูกไม้หน้าส้มๆนะคะนี่ ต้นนี้150 บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้ ศิลานักปราชญ์แผงนะคะ หน้าหวานมาก ฟอร์มสวยมากเลยนะคะเนี่ย ศิลานักปราชญ์ ต้นนี้150 บาทนะคะ หน้าสวยมาก แล้วก็ต้นนี้แดงใบเล่นะคะ หน้าสวย นี่นะคะ ต้นนี้300 บาทนะคะ แดงใบเล่ แล้วก็มาดูต้นนี้นะคะ เลกาซี่นะคะ อยู่ในกระถาง6นะคะเนี่ย ใบใหม่น้องมาก็ป้ายนะคะ เลกาซี่ ต้นนี้200 บาทนะคะ ต้นนี้ซับลุ่งโลดนะคะ น้องเริ่มจะกัดชมพูแล้วนะคะ บอนใบหอกนะคะ ซับลุ่งโลด ต้นนี้150นะคะ แล้วต้นนี้วันพฤหัสป้ายนะคะนี่ ป้ายมาหน่อยๆนะคะ150 บาท โตไปน้องสวยนะคะ วันพฤหัสป้าย แล้วก็ต้นนี้พิษชมพูนะคะ อยู่ในกระถาง 5.7 นะคะ150 บาท โตไปน้องสวยนะคะ น้องชอบแดด นี่นะคะ วันนี้คุณยายก็มีบอนสีมาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ สนใจเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ส่งวันพุธที่14นะคะ ขอคนรอน้องได้นะคะ มีแต่ระบบโอนนะคะ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ สนใจเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คุณยายด้วยนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนมีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ